ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาแกงเห็ดแทดนะครับ ที่เฮาเก็บมานะครับ เนี่ย ก่อนอื่นนะครับ เฮาก็ล้างน้ำจักสองสามน้ำนะครับ เพื่อให้ดินที่ติดอยู่ในฮากหรือขามันเนี่ยครับ ให้มันหลุดออกนะครับ ถ้าล้างบ่ดีนี่ มันสิแหยครับพี่น้อง เขาเอิ้นมันแหย มัน นั่นแหละครับ มันแหย <laughs> เนี่ยครับ เดี๋ยวเราล้างเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์อื่นมา เพื่อทำการแกงต่อไปนะครับ เครื่องเทศที่ขาดบ่ได้นะครับ ก็คือ ใบส้มนะครับ ใบส้มนี่เราใส่ผักติ้วนะครับ ต้นที่เราไต่เมื่อกี้นู่นนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> อยู่นานะครับ ก็มีแนวกินรอบด้านนะครับ มีแนวกินรอบด้านครับ ปลอดภัยจากโควิดพร้อมครับพี่น้อง พริกอ่อน โอ้ มด พี่น้อง มดหลายครับ มดหลาย พริกอ่อนนี่ครับ พริก ครับ ขอในเริ่มมด โอ้ย โอ้ บ่ไหวแล้ว เอา 3 เม็ดก็พอครับพี่น้อง บักนาวก็มีนะครับ อยู่ข้างสาปลาเนี่ยครับพี่น้อง มีสาปลาเนาะ นี่บักนาวเฮานะครับ เฮาก็ปลูกไว้กินเองนะครับ เฮาก็เด็ดมื้อละหน่วยนะครับ ก็กินเบิดเฮาจั่งมาเด็ดใหม่นะครับ เพราะว่าคันเฮาซื้ออยู่ร้านค้านะ ก็สั่วสิกินหมดนะครับ ซื้อเทื่อละ 10 บาท 20 บาท โอ้ นี่ฮังนกหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกัน ขอเบิ่งให้เด้อนกเด้อ โอ้ มีไข่พร้อมครับพี่น้อง มีไข่พร้อม พี่น้องเห็นบ่ อันนะครับ มีไข่พร้อม ยิงเขารออยู่ อ๋อ น่าสิเป็นนกขอดนะครับ อันนี้ปล่อยเขาไว้นะ อันนี้เป็นนกขอดนะครับ ปล่อยเขาไว้ เขาฟักตามธรรมชาติเขานะครับ ไปครับ เราไปหาตะไคร้ต่อ เจอแล้วครับ ตะไคร้ ย่างมารอบหนองอีกแล้วครับ บ่ได้ไปไสครับ นะครับ ตะไคร้ ตะไคร้นะครับ ไปใส่ ก็คือเก่าครับ เฮาเก็บไปแต่พอกินนะครับ นะครับ ไป นี่เป็นพริกนะครับ กำลังปลูกพริกไว้ริมหนองสระนะครับ นะครับ เห็ดที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับน้อง อย่าง <laughs> เนี่ยนะครับ แกงอยู่นาก็เป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาลูกโดดเราใส่กันนะครับ อยู่นาก็มีส่ำนี้นะครับ แล้วก็น้ำปลาอีกอันหนึ่งนะครับ ครับ ไผมักรสชาติจัดๆ แหน่จักหน่อยนะครับ ครับ น้ำปลานะครับ เดี๋ยวนะ ใส่ ใส่ผักติ้วนะครับ ติ้วลงไปนะครับ เดี๋ยวคนก่อนจักหน่อยนะครับ ใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่งนะครับ ครับ สุกแล้วล่ะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่ผักอีตู่ครับ ใบแมงลักนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แกงเห็ดเฮาครับ พร้อมที่จะกินนะครับ ก่อนอื่นต้องชิมเบิ่งก่อนนะ ครับ ครับพี่น้อง สำหรับแกงเห็ดแทดเฮากะเรียบร้อยนะครับ ครับ กินกับข้าวได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง ก็มีคลิปใหม่ๆ ผมก็สิมานำเสนอให้เบิ่งอีกนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ